Minecraft นะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม
เราก็เข้าเลย
Minecraft อันนี้ก็ลง2เครื่องนะคะ แล้วเราก็เข้าแมปของพี่ต้นแบบมีผู้ชมมา 2 คนเจ้านายแล้วก็พี่ต้นแบบ
รอก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา
เข้าแมปไปเลยนะคะ
เข้าก่อนนะครับ
ไป KFC ไป KFC
เขาสต็อปไปแล้ว
เอื้อกระตุก
รอเข้าแมปนะคะ นี่นะคะเราก็เข้ามาแล้วนี่คือพี่ต้นแบบเป็นเจ้าของโอ้ยโดนตีโดนฟาดตลอดโอ้โคตรเถื่อน
อ๋อ
นี่มีแต่คนเถื่อนๆเราก็เถื่อนเหมือนกันนะ โอ้เจ้าเถื่อนร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิท่อง
กระตุกว่า
นี่นะครับ
นะโมตัสสะให้ฟังหน่อย
เราก็เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะพอดีว่าวันนี้มีงานบวช หน่อยนะคะ
โอ้งานบวชหน้าปากซอย
ใช่งานบวชหน้าปากซอยอันนี้มีพี่ต้นแบบคอยพากให้ด้วยนะคะ
นะ
พี่ต้นแบบจะคอยพากว่าอย่างง้นอย่างนี้โว้ที่กว้างไม่มีอะไรเลยแมปก็ไม่โหลด
วันนี้
พี่ต้นแบบมีไก่ KFC
อันนี้เราก็อยู่ที่บ้านเจ้าหวีนะครับ
กินหมดแล้ว กินหมดแล้ว
อยู่ด้วยกันนะพี่ต้นแบบ
ตีวัวตีวัวกันตีวัว
อยู่ไหน อ้าวพวกเธออยู่นู่นเหรอ
มาดิเดี๋ยวนี้เลยโอ้พี่บาวอยู่ทางนู้นพี่ต้นแบบพี่บาวอยู่ทางนู้น
ใช่ใช่ใช่
ไหนว่าเบาโอ้โหช่างเหอะ
นู่น เออช่างเหรอ
ไปตัดไม้กันเถอะ
โอเค อันนี้ก็เอาชีวิตรอดปกตินะคะเราก็
อันนี้เราเอาแบบมีชีวิตนะครับ
อันนี้ EP1 EP1
อันนี้ก็เป็นแบบ EP 1นะคะเราจะมี EP 2กันด้วยวู้ฮู
เดี๋ยวเราขอฆ่าหมูก่อน
้
เกิดยังไม่ติด
ค่ะน้องพริกโอ้ โอ้ช่วยตูด้วยช่วยตูด้วยอ่ะ
แล้วก็อย่าลืม กดไลค์ให้ช่องเปียเน่กับธันวรัตน์ด้วยนะครับ
หรือช่องพี่ฟังน้องปื้มนั่นเองเราจะเปลี่ยนช่องรายการกลายเป็น
เฮ้ยเอามาไอ้ตูด เอามาไอ้เจ็บ
แล้วก็ช่องที่ต้นแบบด้วยนะครับ
ฮะ
ล้อเล่นไม่มีนะคะช่องพี่ต้นแบบก็คือว่า อย่าลืมไปดูช่องอภิชาติด้วยนะเป็นเพื่อนเราเขาจะไปอยู่นิวซีแลนด์แล้ว
เวิร์ด
แล้วเราก็จะมาคราฟของกัน
แล้วใครครับต้องครับบ้างแล้ว
ครับ อยู่นะครับ แล้วมันคราฟผิดดอก เย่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 
เราต้องตัดไม้ให้ได้เยอะที่สุดนะคะ
เราก็จะมาฆ่าหมูกัน
อ้าวอยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ยอ๋ออยู่ทางนู้นกันเหรอ
เย่หมูตายแล้ว
ไม่เห็นต้องดีใจเลยอ่ะ
ทำไมหรอ
ก็ไม่ให้ดีใจอ่ะ
ทำไมหรอ
ก็ไม่ให้ดีใจอ่ะ
ดีใจไม่ได้หรอ
มีถั่วไหมล่ะ
ไม่ได้
เอาเพื่อเอาไม้ไปขอได้ขอสร้างบ้าน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพิ่งตัดได้3เองมันหายไปตั้ง4อันอะไม่รู้หายไปไหน
ไม้คือสิ่งสำคัญที่สุดของใน Minecraft นะครับ
ไม่มีไม้นี่โคตรซวยเลยนะคะ
ใช่ เราก็ รอก่อน เราลงคลิปพร้อมกันแต่คนละแอปนะครับ
ใช่
ของเราเป็น
จะให้เห็นหน้าดีไหมนะ
ไม่ดี เขาว่าไม่ดีกว่านะ เอาไว้เปิดตัว EP 3ดีกว่านะ
EP 2
เออก็ได้ EP 2
โอเค EP แรกก็อาจจะนานนิดนึง หรืออาจจะอะไรก็ขออภัย
ประมาณ5 ปี
โอ้โห 5 ปีเลยเหรอคะคุณต้นแบบ
รอก่อนนะครับ เราจะมาตัดไม้กันเย่เย่เย่
ผมครับจากที่ขุด
เย่
ต้องพูดที่ขุดว่าที่ขุดด้วยนะ
ตัดไม้มาน้องปื้ม
หวาน
แล้วเราก็จะมีคำบอกมาได้นะครับ
ตรงนี้โล่งมากเลยตรงนี้โล่งมากน้องปื้ม
ถ้าเกิดใครพูดว่า
ตรงนี้โล่งมากเลย
ไหนอะ
เนี่ย
ถ้าเกิดใครให้เราก็บอกไปกับเขาว่า
โอ้ โล่ง
ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ
ใช่ได้หมด ถ้าสดชื่นไม่ใช่สดชื่น
อันนี้เอามาจากเทสโกโรตัส เมื่อวานเราไปมา
ใช่ แม้จะคนละครอบครัวแต่ก็ไปด้วยกันนะ
ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ
วันนี้งานบวชนะคะ
ใช่
จะให้เห็นใน EP 2นะคะว่ามีใครบ้าง
ของไม่ออก
นะครับ แล้วก็อุ้ยดอกไม้
ไม่ต้องตายหรอก
มันเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำขี้เหรอ
เอาไว้บดขี้ไม่บดขี้
เอาบ้านใหญ่ไหม
เอาสิ
เฮ้ย creeper ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะครับ
น้องเขียวเหรอ น้องเขียวโอ้
น้องชาเขียว
น้องเขียวเฉยเฉย
น้องชาเขียว
เฉยเฉยเขียวเฉยเฉย
น้องชาเขียว
ก็แบบเขียวเฉยเฉย
น้องชาเขียว
ก็แบบเขียวเฉยเฉ
ก็น้องชาเขียว
ย
น้องปื้ม
ถ้าเกิด น้องชาเขียว ชาเขียว ชาเขียว เราก็จะมาคาบของเราจะมาคาบที่ขุดนะครับแล้วก็คาบดาบ
เย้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 คุณข้าหมูคุณข้าหมู
นี่เราก็จะได้แอปเปิลทองนะคะถ้าเกิดเรามีบล็อกไอ้นี้นะครับแล้วก็แอปเปิล
ทองเอนชานนะคะ
ใช
ต้องใช้บล็อก
เราต้องมี
่
ทองแล้วต้องใช้บล็อกทอง8
ทอง
อันแอปเปิลทองจะใช้ได้
นี่นะ
ไม่ได้ขุดกันแล้วเราไปขุดหินกันเถอะ
เอาก็จริงนะ
เอาพลั่วมาด้วย
ที่ขุดเขาคราฟไม่ได้
เอาเปิ้ลตัดไม้มาก่อนด้วย สนใจผู้ชมหน่อยปื้ม
เราจะมาเล่นแทนของนายสักพักหนึ่งนะคะ
สนใจผู้ชมหน่อย
ไปเรา
โอเคนะครับ เราก็จะคราฟอีก
มา
โอเคเราว่าเรา
ขุดทรายมาสร้างกระจกกันดีกว่า
ใช่
จะมืดแล้วนะจะมืดแล้ว
จะหมดแล้วนายขุดตัวค้าไปพวกเรา
มืดแล้วมันมีอยู่2 อันไม่ใช่เหรอตรงนี้ตรง ตรงเนี้ยมันมีอันนึงอ่ะตรงนู้นก็มีอีกอันนึงอ่ะ
เราจะมาสร้างบ้านอยู่ใต้ดินไหมเอาไหม
ยังนะเราต้องอันนั้นก่อน
เร็วเร็วเร็วเข้า
จะมาแล้วพวกเราฝังตัวอยู่ในดินในทรายก่อนหรือเปล่า
เร็วเข้าเร็วเข้า
เราต้องการไม้เพื่อที่จะสร้าง
ไม่ทันแล้วเราต้องไปอยู่ในใต้ดินก่อน อยู่กันใต้ดินก่อนเถอะเอาไหม
อยู่ด้วยกันดิ มา นายมา ตามข้ามา
ต้องอยู่ใต้ดินอะ
อะไร
มาทางนี้ดิ พี่แม่มาเอาไม้จากหนู ใต้ดินนะ
โอ้ my god
วิ่งไม่ได้แล้วว่ะ
มี
ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
มาลงหลุม โอ้ยติด
ไฟล่ะครับยัง
เวิร์ดตีเขาตีเขาเขาจะกระโดดขึ้นไป
ช่วยดู
ตีมันเลยรู้ว่าตีตีตี
โอ้ยพวกหญิงตีเขาจะตายแล้ว
<laughs> อะไรกันขึ้นนะ
โอ้ยใคร
เฮ้ยเพิ่งหยุดก่อนหยุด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 
อดลุยแค่นี้ก่อนเถอะ
งั้นเรา
ห้ามใช้ทรายอุดเด็ดขาดมันจะร่วงทับหัวเรา
ใช่
ก็จะมาเพิ่มเสียง
เด้งอ่ะ เด้งครับตอนนี้เอง
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เด้ง
ตอนนี้เราก็
งั้นเราขอจบ EP 1เพียงเท่านี้นะคะ
ใช่นะคะ
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ
อย่าลืม
สำหรับกดไลค์กด
แชร์
อย่าลืมกดไลค์
subscribe และอย่าลืมบอกต่อๆกันด้วยครับบ๊ายบาย
กด Subscribe ห้ามกดแชร์เด็ดขาดเลยนะคะ โอเค และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ทาดา